สวัสดีค่ะวันนี้รวมมิตร จะมาเชิญชวนพลเมืองไทยพลเมืองอเมริกัน สองสัญชาตินะคะ ให้ใช้สิทธิเสียงในการเลือกตั้งกลางปี midterm ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง จุดใหญ่ๆเลยค่ะในรัฐโอเรกอนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐ the governor เนี่ยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งที่คุณอยู่ในเมืองที่คุณอยู่เนี่ยค่ะ คุณอาจจะเห็นป้ายชักชวนให้คุณเลือกตั้งผู้แทนสมาชิกสภาราษฎร House Representative หรือสมาชิกสภานิติบัญญัติ Congress หรือคุณอาจจะเห็น City Council นั่นก็คือเทศบาลเมืองค่ะ และนอกจากกลุ่มตรงนี้แล้ว คุณอาจจะเห็นป้ายที่ติดบอกบอกว่า vote measure แล้วก็มีเจ้าตัวตัวเลขนะคะ นั่นก็คือเป็นมาตราต่างๆ ที่แต่ละเมืองแต่ละตำแหน่งแต่ละแขวงที่คุณอยู่เนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดัน ให้คนมีการยอมรับและออกกฎหมายขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ เป็นการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรา เพื่อให้เราเนี่ยมีคนไปทำงานแทนเรา แล้วก็ได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้น อย่าลืมใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ ส่วนท่านที่เพิ่งเป็นพลเมืองคนใหม่เนี่ยและยังไม่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้ง กรุณารีบไปลงทะเบียนนะคะ ผู้ที่สามารถจะเลือกตั้งได้ก็คือพลเมืองอเมริกัน สำหรับท่านที่เป็น Green Card หรือ อี ทู เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะนิ่งดูดายนะคะ ก็ศึกษาหาข้อมูลได้ เพื่อจะได้คุยกับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ แล้วเราจะได้เลือกคนที่ตรงใจกับเรามากที่สุดทำงานเพื่อเราและกลับมาให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้น ขอบคุณค่ะ อย่าลืมอย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ